ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ในคราวเดียวกันนี้ คุณรณชัย ถมยาปริวัติ ได้รับพระกรุณาคุณจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ประทานผ้าไตรบังสุกุลจำนวนหนึ่งไตร กระผมจึงขออนุญาต อ่าน สำนึกในพระกรุณาธิคุณและรับสั่งจากเจ้าพระคุณสมเด็จดังนี้ ที่สร696/2564 สำนักงานเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชวราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม กรุงเทพมหานคร 30 พฤศจิกายน 2564 เรื่องขอประทานผ้าไตร เจริญพรเจ้าภาพศพนายรณชัย ถมยาปริวัติ อ้างถึงหนังสือลงวันที่ 27 พฤศจิกายน 2564 ตามหนังสือที่อ้างถึง ขอให้นำความกราบทูลเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ว่าขอประทานพระไตรเชิญไปทอดหน้าหีบเพื่อพระสงฆ์พิจารณา ก่อนประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพนายรณชัย ถมยาปริวัติในวันอาทิตย์ที่ 19 ธันวาคม 2564 เวลา 16 นาฬิกา ณ เมรุวัดเขมาภิรตาราม ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ความทราบแล้วนั้น โปรดประทานผ้าไตรหนึ่งไตร จึงเจริญพรมาเพื่อทราบ ขอเจริญพร สมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช สำนึกในพระกรุณาธิคุณ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณอัมพระมหาเถระ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ด้วยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณอัมพระมหาเถระ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงพระกรุณาโปรดประทานผ้าไตรจำนวนหนึ่งไตร ในพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ นายรณชัย ถมยาปริวัติ ณ วัดเขมาภิรตาราม อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของนายรณชัย ถมยาปริวัติได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ คงปราบปลื้มสมนัตและอนุโมทนาในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น เกล้ากระหม่อม ในนามของผู้เป็นบุตร ผู้เป็นธิดา พร้อมด้วยภรรยาและญาติมิตรของนายรณชัย ถมยาปริวัติ ขอประทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ขอประทานถวายพระพรชัยมงคล ขอทรงพระเกษมสำราญมีพระชนษายิ่งยืนนาน ปราศจากโรคาพาธอุปัทวันตรายทั้งหลายทั้งปวง ทั้งจักน้อมถวายสักการะเทิดทูนฝ่าพระบาทไว้ เป็นสัพพสิริมงคลแก่เกล้ากระหม่อมและครอบครัวสืบไป ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดเกล้ากระหม่อมในนาม ครอบครัวถมยาปริวัติ บัดนี้ถึงกำหนดการทอดผ้ามหาบังสุกุลและประกอบพิธีพระราชทานเพลิงแล้ว ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนาวาเอกพันลบสุภากร ผู้ในการกองสุขภาพจิตโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบ ได้เปิดกลวยหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระสังฆราชและอัญเชิญผ้าไตรเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ดร.สุจินต์ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ประธานฝ่ายฆราวาส ทอดผ้าไตรบังสุกุลประธานของสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก และประกอบพิธีพระราชทานเพลิงเป็นกรณีพิเศษสืบไปขอเรียนเชิญครับ
และในวันนี้ก็ได้รับความเมตตาสูงยิ่งจากพระเดชพระคุณพระราชวชิรธรรมาจารย์ท่านหลวงพ่อท่านเจ้าคุณสุธรรมสุธรรมโมเจ้าวาด วัดป่าบ้านตาดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ก้าวขอกราบอาราธนา พระเดชพระคุณองค์ประธานในพิธีนั้นได้เมตตาขึ้นพิจารณาผ้าไตรประธานในเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลสังฆมหาปรินายกกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูง
ขอโอกาสกราบอาราธนาพระสงฆ์ จากศาลา 5นะครับขึ้นวางดอกไม้จันทร์ ขออนุญาตลำดับศาลานะครับเพื่อลดการ คับคั่งและก็เพื่อป้องกันตามมาตรการการป้องกันโรค ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับตามนโยบายของเราเพื่อ save ตัวเองและ save ผู้อื่น